ถ้าเกิดใครนั่งตรงๆเราจะปล่อยภายในสิบนาทีแต่ถ้าเกิดใครยังยังง่วงอยู่เราจะปล่อยให้นอนอยู่นี่ <laughs> เราจะปล่อยอยู่นี่ต่อโอ้โหได้รับการปฏิเสธการหลีกเลี่ยงจากยาเสพติดการป้องกันยาเสพติดโทษยาเสพติดโอ้โห ความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์โอ้ยเปลี่ยนได้เร็วมากเลยอ่ะ การเปลี่ยนแปลงทางร่างกายโอ้โหความเปลี่ยนแปลงร่างกายนะเรื่องเพศสำคัญนะเมื่อกี้นะครับถ้าเกิดเกิดไปหมกมุ่นเกิดไปดูสื่อลามกอะไรบ่อยๆไม่ได้นะฮะล่าสุดมีคดีถ้ำมองรู้จักถ้ำมองไหม ชนต้องได้รับการอบรมเปลี่ยนแปลงด้านพฤตินิสัยด้านการศึกษาด้านอาชีพนะฮะเด็กไม่มีอาชีพฝึกให้นะเยอะแยะเลยนะครับโคตรดีมากความรู้เกี่ยวกับที่เขาประกาศนะครับมันจะเป็นจากทางการ อ่ามันจะไม่ตกหล่นนะครับความรู้เรื่องไอ้โทษเรื่องยาเสพติดการเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญการจะเข้าสถานพินิจได้ยังไง ได้ความรู้การกระทำผิดทางอาญาโอ้โหครอบคลุมครับเอาปรบมือให้ห้องนี้หน่อยครับ ห้องห้องไหนนะห้องไหนนะ